สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตบิตคอยน์ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้เนี่ยมีรายได้อยู่ที่ หก ดอลลาร์นะครับผมอันนี้เป็นรายได้รวมทั้งหมดนะครับในการถอนเงินเนี่ยขั้นต่ำในการถอนจะอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับในการถอนเข้าไปที่กระเป๋าของเรานะครับใครที่เป็นสายเหรียญคริปโตบิตคอยน์นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับบิตคอยน์แบบนี้นะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินคริปโตบิตคอยน์ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าของ Bitkub นะใครที่ยังไม่มีกระเป๋าคริปโตบิตคอยน์เลยเนี่ยก็ไปหาสมัครกันก่อนได้นะครับจะเป็น Bitkub Binance SatangPro บิทาซซ่า หรือว่า FaucetPay ก็สามารถใช้ในการรับเหรียญคริปโตบิตคอยน์ได้เหมือนกันนะครับราคาของ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่สองล้านสี่แสนบาทนะครับผมอันนี้คือหนึ่ง Bitcoin นะครับราคาเนี่ยก็ถือว่ากำลังเขียวขึ้นมานะครับใครที่สนใจในการทำเหรียญคริปโตอยู่แล้วเนี่ยฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเหรียญคริปโตบิตคอยน์กันเลยว่าต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับเหรียญคริปโตนะครับอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเหรียญคริปโตบิตคอยน์กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีเลยทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยดูในคลิปได้ผมจะมีรูปแล้วก็ชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเหรียญคริปโตบิตคอยน์นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับก็ยังใช้งานทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้นะครับผมจะปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับผมก็เข้ามาใช้งานได้เลยถ้าเราสมัครไม่เป็นผมมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างนะครับเราสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับในส่วนของการทำเงินนะครับต้องบอกก่อนว่าตรงนี้ทำฟรีไม่มีการเติมเงินหรือว่าลงทุนใดๆทั้งสิ้นการใช้งานไม่เกี่ยวกับการเล่นเกมไม่เกี่ยวกับการพนันใดๆทั้งสิ้นการทำเงินเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองวิธีนะครับหนึ่งคือการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามรายได้เนี่ยจะได้รับเป็นในส่วนของค่าเงินดอลลาร์วิธีที่สองคือการเปิดในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับไว้นะครับเปิดใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดเครื่องเปิดแอปไว้นะครับมันก็จะคำนวณเป็นรายได้ให้เราด้วยจากการใช้อินเทอร์เน็ตของเรานะครับวิธีที่สามที่เราจะมีรายได้ก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนจากแอปนี้นะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีห้าเมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูการทำเงินทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำอย่างไรซึ่งมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยจะไม่เข้าใจในส่วนของเมนูการใช้งานนะครับเริ่มจากเมนู Home นะครับด้านล่างซ้ายมือนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเขียน หนึ่งจุดห้าหนึ่งสองศูนย์ จี บี นะครับอันนี้คือการใช้อินเทอร์เน็ตของผมเนาะ หนึ่งจุดห้า จี บี นะครับที่ผมใช้อินเทอร์เน็ตไป วิธีการทำนะครับ กดแชร์ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะ มันก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับผมก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตของเรา ถ้าเราใช้เป็น Wi-Fi หรือว่าเน็ตมือถือเนี่ยมันก็จะยังเชื่อมต่อให้นะครับ กดเปิดตรงนี้ได้นะครับกด continue นะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้กดอนุญาตนะครับเห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับในการเปิดแต่ถ้าเราอยากจะหยุดเราก็กด stop นะครับประมาณนี้ อันนี้คือการเปิดใช้งานนะครับ เมื่อเราใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกับการใช้เน็ตด้วยมีรายได้ด้วยนะครับผมก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมตัวนี้จะเป็นยอด balance ของเราในส่วนของรายได้จากการทำแบบสำรวจ หรือว่าทำเงินเข้ามานะครับจากการทำช่องทางอื่นๆของเราเองนะครับ หนึ่งจุดแปดเก้าสาม ดอลลาร์นะครับนี่คือรายได้ที่ผมทำเองนะครับเวลาเราถอนเงินนะครับมันจะแบ่งเป็น สอง วิธีนะครับหนึ่งคือการถอนรายได้ของเราเอง ห้า ดอลลาร์ตรงนี้นะครับแล้วก็รายได้จากการเชิญเพื่อนสามารถถอนได้เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น referral นะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะผมมีอยู่ที่ หก ดอลลาร์นะครับเมื่อครบยอด หก ดอลลาร์นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผมในส่วนของการถอน payout นะในกรอบสีม่วงตรงด้านล่างตรงนี้เลยนะครับตรงนี้กดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องทางในการถอนเงินก็คือ Bitcoin เป็นเหรียญคริปโต Bitcoin หนึ่งเหรียญนะครับไม่มีเหรียญอื่นเลยเป็น Bitcoin เฉพาะอย่างเดียวนะครับตรงนี้เป็นประเทศไทยนะครับเป็นไทยแลนด์นะครับเราก็เลือกไทยเนาะถ้าเราอยู่ในประเทศอื่นๆนะครับหรือว่าเราใช้งานต่างประเทศเนี่ยก็ให้เราเลือกประเทศของเรานะครับตามนี้เลย แล้วเราก็กดไปตรงคำว่า Bitcoin พอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับในการถอนเงินเนี่ยมันมีการหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์นะครับถือว่าหักค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้ผมมี หก นะครับซึ่งมันยังไม่ครบยอดขั้นต่ำเนาะต้องให้ยอดตรงนี้เนี่ยครบ ห้า ดอลลาร์นะครับถึงจะทำการกด withdraw ถอนออกได้นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมียอดให้ครบนะครับหรือว่าเกินเกินขึ้นไปนะครับผมนะครับอย่างเช่น หก ดอลลาร์ตรงนี้เราต้องมี หกจุดห้าศูนย์ นะครับพอมาหักค่าธรรมเนียมมันก็จะเหลือ ห้าจุดศูนย์ ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม add ในส่วนของ Bitcoin Address นะครับหรือว่าลิงก์กระเป๋าของเรานะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้เราเพิ่มลงไปเนาะตรงนี้น่าจะเป็นการใส่ยอดเงินนะครับผมจำนวน ห้า ดอลลาร์นะครับอันนี้ผมยังใส่ไม่ได้นะใส่ได้แค่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมแล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin เนี่ยมาใส่เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูก่อนนะครับว่ามันถอนได้หรือเปล่าผมใช้เป็น Bitkub นะเราก็มากดที่ Wallet ตรงนี้นะครับอ่าโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาที่ Wallet นะครับเราก็เลือกเป็น Bitcoin นะครับ บี ที ซี กดคำว่าฝากได้เลยตอนนี้ผมมีศูนย์บาทนะสำหรับ บี ที ซี แล้วก็กดฝากเข้ามานะครับพอเรากดฝากเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นที่อยู่ คิว อาร์ code แบบนี้นะครับให้เรา copy ด้านล่างนะครับผมนี่ครับมันจะมีลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin อยู่นะครับให้เรากด copy ตรงนี้ไปนะครับกดโอเคแล้วเราก็กลับมาที่หน้าแอปนะเราลองวางยอดตรงนี้ลงไปนะครับนี่ครับวางลงไปในส่วนของลิงก์กระเป๋านะครับกดอัปเดตลงไปตรงนี้เนี่ยมันก็จะให้เรายืนยันนะครับในส่วนของการใส่ลิงก์กระเป๋านะครับให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับอ่าโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมกดส่งรหัสไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่มีรหัสเข้ามานะครับอันนี้ก็ยกเลิกไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มทีหลังก็ได้นะครับค่อนข้างช้าอยู่ต่อมาเรามาดูขั้นตอนการทำรายได้นะครับผมว่าเราเนี่ยจะทำอย่างไรในส่วนของรายได้ นะครับเริ่มจากเมนูที่สองนะครับในส่วนของ Survey นะครับ Survey เนี่ยก็คือการทำรายได้จากการตอบแบบสำรวจ หรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับมันก็จะมีงานขึ้นมาให้เราทำตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่สมัครเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่มีงานเข้ามาก็ต้องรองานก่อนนะครับงานตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นค่าตอบแทนคือค่าดอลลาร์เลยนะครับเป็นเงินดอลลาร์ให้เราดูเลยต่อหนึ่งงานนะครับอันนี้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ใช้เวลาทำแค่ แปด นาที ศูนย์จุดสามเก้า ดอลลาร์ใช้เวลาทำสิบ นาทีนะครับ ศูนย์จุดห้า สิบ นาที หนึ่งจุดหนึ่งหก ยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับอันนี้คือรายได้ที่เราจะได้รับต่อหนึ่งงานนะครับก็แนะนำให้เราทำเรื่อยๆนะครับผมทำให้ผ่านนะครับถ้าเราอยากได้รับรายได้ตรงนี้นะครับงานเนี่ยมันก็ขึ้นเยอะอยู่นะนี่ครับที่ผมเลื่อนลงมานะครับอันนี้ถ้าเราทำผ่านทั้งหมดเนี่ยผมว่าน่าจะเกือบได้ถอนเงินขั้นต่ำเลยห้าดอลลาร์นะครับแต่ถ้าเราทำทุกวันได้ทุกวันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าเราสามารถเก็บรายได้ตรงนี้ได้ทุกวันเลยนะครับตรงนี้เราก็สามารถดูประวัติการทำได้นะครับผมอันนี้ก็ทำผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับในการทำเนาะซึ่งผมก็ทำไม่ได้รับเต็มตลอดนะครับนี่ครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับในการทำนะบางครั้งก็ไม่ได้เลยก็มีนะครับอันนี้คือประวัติการทำของ Survey นะครับหรือว่าทำแบบสำรวจในส่วนของตัวแอปนี้นะครับเมนูที่สามนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำเงินได้จากช่องทางอื่นนะครับในการหาคะแนนนะครับอันนี้เป็นการ spin ฟรีนะครับแล้วก็กด spin ได้เลยนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของรายได้นะครับก็จะมีในส่วนของการอันนี้น่าจะเป็นการบวกสามนะครับในส่วนของการเช็คอินนะตรงนี้นะครับเขาก็จะมีการทำรายได้เพิ่มนะครับในส่วนของการหาตัวคะแนนสีเหลืองด้านบนขวามือตรงนี้นะครับอันนี้เป็น Daily ของการเช็คอินนะครับสำหรับ YouTube นะก็กดได้นะครับนี่ครับกด Open Home นะครับอ่ะ Home Tab ขึ้นมาเป็น YouTube นะครับผมเข้ามาที่ติดตามในส่วนของ YouTube ด้วยนะครับแล้วก็เข้ามาติดตามช่อง YouTube ของเขาได้นะครับกดติดตามไปเลยแล้วก็กดย้อนกลับมานะครับเข้าไปที่แอปเหมือนเดิมนะแล้วเราก็มาดูตรงภารกิจตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้น Complete นะครับกด Claim Reward นะครับแล้วก็จะได้รับห้าคะแนนกด Continue นะครับง่ายๆแค่นี้เลยต่อมาก็จะเป็น Weekly นะครับก็คือสี่วันนะครับอันนี้เราสามารถทำได้นะครับในการทำภารกิจนะครับอันนี้ก็เป็นเดือนนะครับอันนี้เราก็ทำได้นะเชิญเพื่อนครบสิบคนนะครับนี่ครับมันจะมีภารกิจให้เราทำเพิ่มเติมนะครับด้านบนเนี่ยเราก็กดดูได้นะครับผมแต่ว่ามันเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนาะแนะนำให้เรากดดูเรื่อยๆแล้วก็ทำเรื่อยๆนะครับในการสร้างรายได้นะครับ Reward นะครับผมก็คือการใช้ในส่วนของคะแนนสีเหลืองเนี่ยในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ทำได้นะนี่ครับแล้วก็มีหนึ่งดอลลาร์สามร้อย point สองดอลลาร์หกร้อย point นะครับแล้วก็ทำเพิ่มได้นะครับต้องต้องมี point ก่อนนะทุกคนถ้าไม่มี point เนี่ยมันจะถอนไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของลอตเตอรี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะผมมีสามด้านบนนะครับแล้วก็มีห้าสิบดอลลาร์ทั้งหมดสิบ point นะครับกดเข้าไปนะครับอันนี้ก็ลองบวกดูนะครับไม่ได้แล้วเพราะว่าผมมีคะแนนไม่พอผมมีคะแนนแค่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็เอามากด buy now นะครับในการลุ้นลอตเตอรี่นะครับห้าสิบดอลลาร์นะครับผมก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะว่าเราเนี่ยจะได้หรือว่าไม่ได้นะครับถ้าได้ก็ถือว่าโชคดีไปตั้งห้าสิบดอลลาร์เลยนะทุกคนอันนี้ก็ลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับสำหรับตรงนี้ลอตเตอรี่นะครับประมาณนี้นะเมนูที่สามนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของเมนูที่สี่นะครับก็คือ Earn Mode นะครับคือการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการสร้างรายได้ในการทำตรงนี้เนี่ยก็คือ Referral link นะครับกดเข้าไปตรงนี้จะเป็นลิงก์ในการแชร์ของเรา เราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเอง ในการสร้างรายได้ที่เขาระบุไว้เนี่ยก็คือ get สามดอลลาร์ now เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเชิญเพื่อนแล้วเนี่ยจะได้สามดอลลาร์เลยหรือเปล่า เราต้องมาอ่านรายละเอียดเพิ่มนะครับผม แล้วก็สามารถใช้เป็นในส่วนของการอัปโหลดนะครับเป็นวิดีโอได้นะ แชร์เป็นในส่วนของวิดีโอลงไปในส่วนของ YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับ preview ดูได้นะครับว่าคลิปวิดีโอเนี่ยเป็นคลิปแบบไหนนะครับ อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ทางแอปเนี่ยเขาทำขึ้นให้เรานะครับ แต่ว่าเป็น referral วิดีโอของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถแชร์ได้สำหรับคนที่ไม่ได้ทำคลิปเองเนี่ยก็สามารถแชร์แบบวิดีโอได้นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีการแชร์แบบ คิว อาร์ code นะครับ เป็น คิว อาร์ code ของเรา สามารถแชร์ไปเป็น คิว อาร์ code รูปนี้เลย เอาไปแปะในส่วนของช่องทางออนไลน์ของเราได้หรือว่าในกลุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นโซเชียลมีเดียนะครับนะครับ เป็นการโพสต์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ แล้วก็สามารถเลือกโพสต์ได้ว่าเราจะโพสต์แบบไหนนะครับ ประมาณนี้ เมนูที่ห้านะครับก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก มี Payout นะ อันนี้คือการถอนเงินนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เพิ่มนะครับ ก็ค่อนข้างช้าเหมือนกันนะ การเปลี่ยนภาษานะครับ ก็คือตั้งเป็นภาษาไทยไม่ได้นะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษเนาะ ประมาณนี้นะครับ การใช้งานทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS รวมไปถึงบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เหมือนกัน ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของการถอนเงินเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนให้ เดี๋ยวขอไปเพิ่มลิงก์กระเป๋าให้ได้ก่อนนะครับ มันค่อนข้างช้านะ ลองทำดูก่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ